เสียงปืนสามนัด ดังลั่นสถานเมืองดัลลัส เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานดิลลี่พลาซา ขบวนรถลีมูซีนเปิดประทุนของประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี กำลังเคลื่อนผ่านฝูงชนอย่างช้าๆ เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น หลายคนคิดว่าเป็นเสียงประทัดหรือท่อไอเสียรถ แต่แล้วนัดที่สองก็ตามมาประธานาธิบดีเคนเนดีผงะ ร่างของเขากระตุก มือทั้งสองข้างยกขึ้นมากุมที่ลำคอ กระสุนเจาะทะลุคอของเขาจากด้านหลัง เพียงเสี้ยววินาที กระสุนนัดที่สามซึ่งเป็นนัดตัดสินชะตากรรม ก็พุ่งเข้าเจาะที่ด้านหลังศีรษะของเขาอย่างจัง แรงประทะรุนแรงทำให้เกิดภาพที่ติดตาชาวโลกไปตลอดกาล ชิ้นส่วนกระโหลกและสมองของเขากระจายไปทั่วเบาะหลังรถ แจ็คกาลีน เคนเนดี สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆ กรีดร้องสุดเสียง และพยายามปีนไปที่ท้ายรถด้วยความตื่นตระหนก คลินฮิล เจ้าหน้าที่อารักขา พยายามกระโจนขึ้นไปบนรถ เพื่อใช้ร่างของเขาบังทั้งสองคนไว้ แต่มันสายเกินไปแล้ว รถลีมูซีน เร่งเครื่องพุ่งทะยานออกจากจุดสังหาร มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลพาร์คแลนด์เมโมเรียลท่ามกลางเสียงกรีดร้องและความโกลาหลของผู้คนนับพัน การลอบสังหารประธานาธิบดีที่อุกอาจที่สุดในประวัติศาสตร์ เพิ่งจะเกิดขึ้น สวัสดีครับ ผมโตโต้จากช่อง SKETFILM และนี่คือเรื่องจริงที่ซับซ้อนยิ่งกว่านิยาย อย่าลืมกดติดตามช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube ของเราด้วยนะครับณโรงพยาบาลพาร์คแลนด์ ทีมแพทย์พยายามอย่างสุดความสามารถในห้องฉุกเฉินหมายเลขหนึ่ง แต่บาดแผลนั้นสาหัสเกินกว่าจะเยียวยาได้ กระสุนนัดที่สามทำลายสมองส่วนสำคัญไปเกือบทั้งหมด เวลา สิบสาม นาฬิกา โลกต้องหยุดนิ่ง เมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า ประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี สิ้นใจแล้วในขณะเดียวกันที่ดินลี่พลาซาการตามล่าตัวมือปืนได้เริ่มต้นแล้ว พยานหลายคนชี้ไปที่หน้าต่างชั้นบนของอาคารเก็บซ่อนหนังสือโรงเรียนเท็กซัส ตำรวจดัลลัสระดมกำลังบุกเข้าไปในอาคารทันที พวกเขาเริ่มปิดล้อมและหาพนักงานทุกคนในอาคาร แต่มีชายคนหนึ่งที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย การหาภายในอาคารเก็บซ่อนหนังสือโรงเรียนเท็กซัสนำไปสู่การค้นพบที่น่าขนลุกบนชั้น หก บริเวณมุมตะวันออกเฉียงใต้ของอาคาร ซึ่งเป็นจุดที่มองเห็นขบวนรถได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่พบรังนกของมือปืน มันคือที่ซุ่มยิงที่ถูกจัดเตรียมไว้ กล่องหนังสือหลายใบถูกเรียงซ้อนกัน เพื่อใช้เป็นที่กำบังและเป็นแท่นวางปืนที่มั่นคง ที่พื้นพวกเขาพบปลอกกระสุนปืนไรเฟิลสามปลอก และไม่ไกลกันนั้นเอง ใต้กองกล่องหนังสืออีกกอง พวกเขาพบปืนไรเฟิลคาคาโนแบบ เก้าหนึ่งสามแปด ขนาด หกจุดห้า มิลลิเมตร สัญชาติอิตาลีพร้อมกล้องเล็ง ปืนกระบอกนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญ มันถูกสั่งซื้อผ่านทางไปรษณีย์ภายใต้ชื่อปลอมว่า เอ ไฮเดล ในขณะที่ตำรวจกำลังเก็บหลักฐาน หัวหน้างานในอาคารก็แจ้งว่ามีพนักงานคนหนึ่งหายตัวไปหลังเกิดเหตุ ชื่อของเขาคือลีฮาวีออสวอลเขาเพิ่งเริ่มทำงานที่นี่ได้เพียงเดือนกว่า และที่น่าสงสัยคือ ที่อยู่ที่เขาใช้ในการรับพัสดุสำหรับปืนไรเฟิลที่สั่งในชื่อเอไฮเดลคือตู้ไปรษณีย์ที่ออสวอลเช่าไว้ ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง ลีฮาวีออสวอลคือใคร เขาเกิดที่นิวออร์ลีนส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ชีวิตของเขาเริ่มต้นด้วยความไม่มั่นคง พ่อของเขาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย สองเดือนก่อนที่เขาจะลืมตาดูโลก มาร์เกอรีตแม่ของเขาต้องดิ้นรนเลี้ยงลูกสามคนเพียงลำพัง ครอบครัวย้ายที่อยู่บ่อยครั้งอย่างน่าเชื่อ มีบันทึกว่าออสวอลย้ายบ้านและโรงเรียนถึง ยี่สิบสอง ครั้งก่อนที่เขาจะอายุ สิบเจ็ด ปี การที่ไม่มีที่ไหนเป็นบ้านอย่างแท้จริงทำให้เขากลายเป็นเด็กเก็บตัว มีปัญหาในการเข้าสังคม และรู้สึกแปลกแยกจากโลกรอบข้าง เมื่อย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กตอนอายุ สิบสาม ปี เขาเริ่มหนีโรงเรียนเป็นประจำ และถูกส่งตัวไปพบจิตแพทย์เด็ก จิตแพทย์ลงความเห็นว่าเขามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบแยกตัว และมีแนวโน้มก้าวร้าวที่เก็บกดไว้ เขามักจะหลบไปอ่านหนังสือในห้องสมุด และที่นั่นเองที่เขาได้ค้นพบอุดมการณ์ลัทธิมาร์กซ์ เขาเริ่มอ่านงานเขียนของคาร์ลมาร์กซ์และมองว่าระบบทุนนิยมของอเมริกาคือความชั่วร้าย นี่คือจุดเริ่มต้นของอุดมการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อน ซึ่งจะกำหนดทิศทางชีวิตที่เหลือของเขา เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ออสวอลด์ตัดสินใจทำในสิ่งที่ขัดกับอุดมการณ์ที่เขาเพิ่งค้นพบอย่างสิ้นเชิง เขาลาออกจากโรงเรียนและสมัครเข้าร่วมนาวิกโยธินสหรัฐ หน่วยงานที่ขึ้นชื่อเรื่องความรักชาติและระเบียบวินัยที่เข้มงวดที่สุด บางทีเขาอาจกำลังมองหาโครงสร้างชีวิตที่เขาไม่เคยมี หรืออาจกำลังมองหาการยอมรับในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เขามีทักษะการยิงปืนที่โดดเด่น ถูกฝึกเป็นพลซุ่มยิง และได้รับคะแนนในระดับ sharpshooter ซึ่งยืนยันว่าเขามีความแม่นยำในการใช้ปืนไรเฟิล แต่เขาก็ยังคงเป็นคนแปลกแยกในหมู่ทหาร เพื่อนร่วมหน่วยตั้งฉายาให้เขาว่าออสวอลสกี้ เพราะเขามักจะแสดงความคิดเห็นสนับสนุนสหภาพโซเวียต และใช้เวลาว่างในการเรียนภาษารัสเซียด้วยตัวเอง เขาถูกศาลทหารตัดสินลงโทษถึงสองครั้ง ครั้งหนึ่งจากการมีปืนพกส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต และอีกครั้งจากการสาดเครื่องดื่มใส่สิบเอกที่เขาไม่พอใจ อุดมการณ์ของเขาเริ่มขัดกับการเป็นทหารอเมริกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงที่สงครามเย็นกำลังตึงเครียดถึงขีดสุด ออสวอลด์ยื่นเรื่องขอปลดประจำการก่อนกำหนด โดยอ้างเหตุผลอันเป็นเท็จว่าแม่ของเขาป่วยและต้องการคนดูแล ทันทีที่ได้รับอนุมัติ เขาใช้เงินเก็บทั้งหมด และเดินทางผ่านฟินแลนด์ มุ่งหน้าสู่กรุงมอสโก สหภาพโซเวียต เขาเดินเข้าไปในสถานทูตสหรัฐ ประกาศกร้าวว่าจะสละสัญชาติอเมริกัน และยื่นหนังสือเดินทางคืน เขาบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นสาวกลัทธิมาร์กซ์และต้องการลี้ภัยในดินแดนแห่งคอมมิวนิสต์ ทางการโซเวียตหรือ เค จี บี ต้อนรับเขาด้วยความระแวงสงสัย พวกเขาไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสายลับอเมริกันที่แฝงตัวมาหรือไม่ เมื่อออสวอลด์รู้สึกว่าเขากำลังจะถูกปฏิเสธและส่งตัวกลับ เขาจึงใช้ไม้ตาย เขาพยายามกรีดข้อมือตัวเองในอ่างอาบน้ำที่โรงแรมที่พัก การกระทำที่อุกอาจนี้ ซึ่งอาจเป็นการแสดงละครหรือความสิ้นหวังจริงๆ ทำให้ทางการโซเวียตต้องเปลี่ยนใจ พวกเขามอบสถานะผู้ลี้ภัยให้เขา และส่งเขาไปยังเมืองมินส์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตในเมืองมินส์ช่วงแรกดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ที่ออสวอลด์ตามหา เขาได้ทำงานในโรงงานผลิตวิทยุและโทรทัศน์ ได้รับอพาร์ตเมนต์ที่กว้างขวาง และสะดวกสบายกว่ามาตรฐานของคนท้องถิ่นทั่วไป และมีเงินเดือนที่เพียงพอ แสดงให้เห็นว่าทางการโซเวียตยังคงจับตามองและดูแลเขาเป็นพิเศษ ที่มินส์เขาได้พบกับมารีนา พรุซาโควา นักศึกษาสาวชาวรัสเซีย ทั้งคู่ตกหลุมรักและแต่งงานกันอย่างรวดเร็วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน แต่เพียงไม่นานความจริงก็เริ่มไล่ตามความฝันทัน ออสวอลด์เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย เขาบันทึกในไดอารี่ว่างานที่โรงงานซ้ำซากจำเจ เขาเริ่มวิจารณ์ระบบราชการของโซเวียต และบ่นว่าชีวิตในดินแดนสังคมนิยมนั้นไม่ได้แตกต่างจากชีวิตที่น่าเบื่อในอเมริกาเลย ความฝันของเขาสลาย เขาตระหนักว่าเขาไม่เป็นที่ต้อนรับอย่างแท้จริงในที่ใดเลย เขาจึงตัดสินใจในสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกครั้ง เขากลับไปที่สถานทูตสหรัฐ ขอหนังสือเดินทางคืน และขอกลับอเมริกา พร้อมกับภรรยาชาวรัสเซียและลูกสาว การกลับมายังอเมริกาในเดือนมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้ทำให้ชีวิตของออสวอลด์ดีขึ้น เขาพาครอบครัวย้ายไปมาระหว่างดัลลัสและนิวออร์ลีนส์ หางานทำได้ยากลำบากเพราะประวัติของเขา และมักมีปัญหากับนายจ้างจนถูกไล่ออก ชีวิตคู่กับมารีนาก็เต็มไปด้วยการทะเลาะวิวาท เรื่องเงินและความคิดทางการเมืองของเขา ที่นิวออร์ลีนส์ความหมกมุ่นทางการเมืองของเขากลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป้าหมายคือคิวบาและฟิเดลคาสโตร เขาก่อตั้งคณะกรรมการเพื่อการปฏิบัติต่อคิวบาอย่างเป็นธรรม Fair Play for Cuba Committee สาขานิวออร์ลีนส์ซึ่งมีสมาชิกเพียงคนเดียวคือตัวเขาเอง เขาพิมพ์ใบปลิวสนับสนุนคาสโตรและออกไปแจกตามท้องถนนทำให้เขาไปมีเรื่องชกต่อยกับกลุ่มชาวคิวบาต่อต้านคาสโตรจนถูกตำรวจจับกุม เขาถึงขั้นไปออกรายการวิทยุเพื่อโต้วาทีปกป้องคาสโตร การกระทำนี้ทำให้เขาตกเป็นเป้าสายตาของ เอฟ บี ไอ ในท้องถิ่น ซึ่งมองว่าเขาเป็นตัวป่วนที่สนับสนุนคอมมิวนิสต์ หลายเดือนก่อนที่โลกจะรู้จักชื่อเขาในคดีเคนเนดี มีเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงที่พร้อมจะประทุออกมาจากตัวเขา ในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่ดัลลัส มีความพยายามลอบสังหารเกิดขึ้น เป้าหมายคือนายพลเอ็ดวินวอลเกอร์ นายทหารที่ถูกปลดประจำการ เพราะมีแนวคิดขวาจัดสุดโต่งและเป็นนักพูดที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ และสนับสนุนการแบ่งแยกสีผิวอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับออสวอลด์ทุกอย่าง คืนหนึ่ง ขณะที่วอลเกอร์กำลังนั่งทำงานอยู่ในบ้านของเขา มีคนยิงปืนไรเฟิลทะลุหน้าต่างเข้ามา กระสุนพุ่งเฉียดศีรษะเขาไปเพียงนิดเดียว เขาโชคดีมากที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ในตอนนั้นตำรวจไม่สามารถจับคนร้ายได้ แต่หลังจากที่ออสวอลด์ถูกจับกุม มารีนาภรรยาของเขาได้ให้การที่น่าตกใจว่าออสวอลด์คือคนยิง เธอบอกว่าเขาวางแผนมาหลายสัปดาห์ มีการถ่ายรูปบ้านของวอลเกอร์ และกลับมาบ้านในคืนนั้นด้วยความตื่นเต้นที่ได้ลงมือ แม้ว่าเขายิงพลาดเป้าก็ตาม นี่คือหลักฐานว่าออสวอลด์ได้ข้ามเส้นจากนักอุดมการณ์ไปสู่การเป็นฆาตกรที่ล้มเหลวแล้ว หลังจากล้มเหลวในการลอบสังหารวอลเกอร์ และกิจกรรมทางการเมืองในนิวออร์ลีนส์ก็ล้มเหลว ออสวอลด์พามารีนาที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองกลับมาที่ดัลลัสอีกครั้ง มารีนาและลูกสาวไปอาศัยอยู่กับเพื่อนของเธอชื่อรูธเพน ส่วนออสวอลด์ก็ต้องหางานทำ ในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โชคชะตาหรือความตั้งใจก็พาเขาไปยังสถานที่ที่จะกลายเป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ รูธเพนได้ยินจากเพื่อนบ้านว่าที่อาคารเก็บหนังสือโรงเรียนเท็กซัสกำลังรับสมัครคนงาน ออสวอลด์จึงไปสมัครและได้งานในวันที่ สิบหก ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม งานของเขาคือการจัดเรียงหนังสือและเตรียมพัสดุ เป็นงานที่น่าเบื่อ แต่ที่ตั้งของมันคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ มันตั้งอยู่ตรงหัวโค้งถนนที่จะเป็นเส้นทางขบวนรถของประธานาธิบดีเคนเนดี ซึ่งมีการประกาศเส้นทางในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ไม่มีใครทราบว่าออสวอลด์ทราบเรื่องขบวนรถก่อนสมัครงานหรือไม่ แต่ที่แน่ ๆ คือ เขามีปืนไรเฟิลคาคาโนซ่อนอยู่ในโรงรถของรูธเพน และตอนนี้เขาก็มีจุดซุ่มยิงที่สมบูรณ์แบบ คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ออสวอลด์ทำในสิ่งที่ผิดปกติ เขามาเยี่ยมมารีนาและลูกๆ ที่บ้านของรูธเพน เขาทิ้งเงินสด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินเก็บเกือบทั้งหมดที่มีไว้ให้เธอ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เขาทิ้งแหวนแต่งงานของเขาไว้ในถ้วยชาใบเล็กๆ เช้าวันรุ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน บู เวสลีย์ เฟรเซีย เพื่อนร่วมงานที่ขับรถไปทำงานด้วยกัน สังเกตเห็นว่าออสวอลด์ถือห่อกระดาษสีน้ำตาลยาวๆมาด้วย เมื่อเฟรเซียถาม ออสวอลด์ตอบว่ามันคือราวม่าน จากรายงานของคณะกรรมการวอร์เรน เชื่อว่าในห่อนั้นคือปืนไรเฟิลคาคาโนที่ถูกถอดชิ้นส่วนไว้ เขานำมันขึ้นไปที่ชั้น หก และรอคอย เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีขบวนรถมาถึง เขาเล็งผ่านกล้องเล็งและเหนี่ยวไกสามครั้ง ภายในเวลาประมาณ แปดจุดสาม วินาที ตามการวิเคราะห์จากฟิล์มซาพรูเดอร์ นัดแรกพลาดเป้า นัดที่สองคือกระสุนวิเศษที่ทะลุคอเคนเนดีแล้วไปถูกผู้ว่าการคอนนาลี และนัดที่สามคือนัดที่ปลิดชีพประธานาธิบดี ทันทีที่ยิงนัดสุดท้ายเสร็จ ออสวอลด์ซ่อนปืนไรเฟิลไว้ใต้กองกล่องอย่างรวดเร็ว และเดินลงบันไดหนีไฟอย่างใจเย็น แต่การลงมาของเขากลับไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดัลลัส นายหนึ่ง ชื่อมาเรียนเบเกอร์ ที่วิ่งสวนขึ้นมาพร้อมกับชักปืน เบเกอร์จี้ไปที่ออสวอลด์และถามว่าเขาเป็นใคร รอยทรูลี่ หัวหน้างานของออสวอลด์ที่วิ่งตามตำรวจมาพอดี ตะโกนบอกว่า ชายคนนี้เป็นพนักงานทำงานอยู่ที่นี่ เบเกอร์ลดปืนลงและปล่อยให้ออสวอลด์ผ่านไป ออสวอลด์เดินต่อไปอย่างไม่รีบร้อน ไปที่ห้องพักพนักงานชั้นสอง ซื้อน้ำอัดลมโค้กจากตู้หยอดเหรียญ ดื่มอย่างใจเย็น ก่อนที่จะเดินออกจากอาคารไปทางประตูหน้า ปะปนไปกับฝูงชนที่กำลังสับสนวุ่นวายอยู่ด้านนอก ภายในเวลาไม่ถึงสองนาทีหลังจากการยิง เขาเดินไปขึ้นรถบัส แต่การจราจรติดขัดอย่างมาก เขาจึงลงจากรถบัส และเรียกรถแท็กซี่กลับไปยังห้องพักของเขาในย่านโอ๊คคลิฟ ออสวอลด์กลับถึงห้องพักประมาณบ่ายโมงตรง เขาเข้าไปอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนเสื้อเชิ้ต คว้าเสื้อแจ็คเก็ต และที่สำคัญที่สุดคือ หยิบปืนพกจุดแปดคาลิเบอร์ที่เขาซ่อนไว้ และรีบออกจากห้องไปทันที เขาไม่มีแผนการหลบหนีที่ซับซ้อน เขากำลังด้นสดและมุ่งหน้าไปไร้ทิศทาง ประมาณบ่ายโมงสิบห้า เพียง สี่สิบห้า นาทีหลังจากการลอบสังหารเคนเนดี ขณะที่ออสวอลด์กำลังเดินเท้าอยู่ในย่านโอ๊คคลิฟ รถตำรวจสายตรวจคันหนึ่งขับมาจอดเทียบ คนขับคือเจ้าหน้าที่ เจ ดี ทิปปิด ในตอนนั้นตำรวจทั่วดัลลัสได้รับแจ้งวิทยุให้ตามหาผู้ต้องสงสัยที่มีรูปพรรณคล้ายออสวอลด์ ทิปปิดอาจจะเห็นว่าออสวอลด์มีท่าทางน่าสงสัยและตรงกับคำอธิบาย เขาจึงเรียกให้ออสวอลด์หยุดและลงจากรถไปสอบถาม พยานในเหตุการณ์เล่าว่า ทั้งสองคุยกันสั้นๆที่หน้าต่างรถ ก่อนที่ทิปปิดจะเดินไปที่หน้ารถ ทันใดนั้นออสวอลด์ก็ซักปืนพกจุดสามแปดออกมา และยิงใส่ทิปปิดสี่นัดซ้อนอย่างไม่ลังเล
กระสุนสามนัดเข้าที่ลำตัว และนัดที่ สี่ เข้าที่ศีรษะในระยะเผาขน ขณะที่ทิปปิดล้มลงแล้ว ออสวอลฆ่าตำรวจอย่างเลือดเย็น การฆาตกรรมเจ้าหน้าที่ทิปปิดทำให้การตามล่าตัวออสวอลกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด ย่านโอ๊คคลิฟถูกปิดล้อมทันที ออสวอลวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนก เขาทิ้งปลอกกระสุนไว้ในที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวเขาในเวลาต่อมา เขาวิ่งไปตามถนนและพยายามซ่อนตัว เขาถูกพบเห็นโดยจอห์นนี่บริเวอร์ ผู้จัดการร้านรองเท้า ซึ่งสังเกตเห็นท่าทีของเขาขณะแอบอยู่หน้าซอกประตูร้าน บริเวอร์เห็นออสวอลวิ่งเข้าไปในโรงภาพยนตร์เท็กซัสเธียเตอร์ที่อยู่ใกล้ๆ โดยไม่ซื้อตั๋ว บริเวอร์รีบแจ้งพนักงานขายตั๋วให้โทรเรียกตำรวจทันที โรงหนังถูกล้อมในเวลาไม่กี่นาที ตำรวจนับสิบนายบุกเข้าไปในความมืด ไฟในโรงถูกเปิดสว่างขึ้น และเจ้าหน้าที่ก็เริ่มค้นหาทีละแถว บริเวอร์ชี้ตัวออสวอลที่นั่งอยู่ปะปนกับผู้ชมคนอื่นๆ เมื่อตำรวจเข้ามาแสดงตัว ออสวอลก็ลุกขึ้นตะโกนว่า นี่มันจบแล้ว เขาสอยตำรวจและพยายามซักปืนพกออกมาอีกครั้ง แต่ตำรวจเร็วกว่า พวกเขารวบตัวเขาไว้ได้หลังจากการต่อสู้ชุลมุน ชายผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมแล้ว ลีฮาวีออสวอลถูกลากตัวออกมาจากโรงหนัง และถูกนำตัวยังกองบัญชาการตำรวจดัลลัส เขากลายเป็นบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกทันที สื่อมวลชนจากทั่วทุกที่แห่กันมาทำข่าวจนสถานีตำรวจแทบจะแตก ภาพถ่ายของเขาที่มีรอยฟกช้ำบนใบหน้าจากการต่อสู้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ตลอดระยะเวลาสองวันที่เขาถูกคุมขัง เขาถูกสอบปากคำหลายครั้งโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจดัลลัสและ เอฟ บี ไอ แต่ที่น่าประหลาดคือ การสอบสวนส่วนใหญ่ไม่ได้มีการบันทึกเทป หรือแม้แต่จดบันทึกอย่างเป็นทางการ ออสวอลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขายืนกรานว่าเขาไม่ได้ฆ่าใคร ทั้งเคนเนดีและทิปปิด เมื่อนักข่าวตะโกนถามเขาขณะที่ถูกคุมตัว เขาก็ตะโกนตอบกลับมาด้วยประโยคที่เป็นตำนานว่า เขาเป็นแค่แพะรับบาป เขาอ้างว่าเขาถูกจัดฉาก เพราะประวัติของเขาที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียต ท่าทีของเขาดูใจเย็น เย่อหยิ่ง และไม่แสดงความกลัวใด ๆ เลย
เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ตำรวจดัลลัสตัดสินใจย้ายตัวออสวอลด์จากกองบัญชาการไปยังเรือนจำของเขาที่ พวกเขาประกาศเวลาการย้ายตัวให้สื่อมวลชนทราบอย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ชั้นใต้ดินของสถานีตำรวจ ซึ่งเป็นเส้นทางขนย้าย กลายเป็นเวทีที่เต็มไปด้วยนักข่าว ช่างภาพ และกล้องโทรทัศน์ที่มารอถ่ายทอดสด ออสวอลด์ถูกสวมกุญแจมือ เดินออกมาโดยมีตำรวจสองนายขนาบข้าง
เขาถูกพาตัวเดินผ่านฝูงชนนักข่าวที่รุมล้อม แต่ในฝูงชนนั้นมีชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มาทำข่าว เขาคือแจ็ครูบี้ เจ้าของไนท์คลับในดัลลัส รูบี้เป็นที่รู้จักของตำรวจหลายนาย และมีข่าวลือว่าเขามีความสัมพันธ์กับกลุ่มผู้มีอิทธิพล และองค์กรอาชญากรรม ไม่มีใครทราบว่าเขาเดินฝ่าวงล้อมตำรวจเข้ามาในชั้นใต้ดินได้อย่างไร แต่เขากำลังรอจังหวะอยู่ ขณะที่ออสวอลกำลังจะก้าวขึ้นรถขนย้ายนักโทษ แจ็ครูบี้ก็แทรกตัวออกมาจากฝูงนักข่าว เขาตะโกนอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครจับใจความได้ทัน ในมือของเขามีปืนพกพอสามแปด เขาก้าวเข้าไปจ่อยิงออสวอลที่บริเวณท้องในระยะเผาขนเพียงนัดเดียว เสียงปืนดังลั่นขึ้นอีกครั้งในสถานีตำรวจ ภาพทั้งหมดถูกถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ไปทั่วประเทศ ผู้คนนับล้านที่กำลังดูข่าวอยู่ ได้เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมสดๆ ต่อหน้าต่อตาเป็นครั้งแรก มันคือช่วงเวลาที่ช็อกโลกยิ่งกว่าการลอบสังหารเคนเนดีเสียอีก ออสวอลร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด
และทรุดตัวล้มลงกับพื้น
ตำรวจและนักข่าวต่างพากันกรูเข้าไปจับกุมตัวแจ็ครูบี้ ซึ่งไม่ได้พยายามหลบหนีเลยแม้แต่น้อย เขาถูกจับคาที่เกิดเหตุทันที ออสวอลที่บาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพาร์คแลนด์เมโมเรียลอย่างเร่งด่วน มันคือโชคชะตาที่น่าเศร้าและแปลกประหลาด ที่เขาถูกส่งไปยังโรงพยาบาลเดียวกับที่ประธานาธิบดีเคนเนดีถูกส่งไปเมื่อสองวันก่อน และเขาก็ถูกนำเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ห้องเดียวกับที่เคนเนดีสิ้นใจ ทีมแพทย์พยายามยื้อชีวิตของเขาอย่างเต็มที่ แต่กระสุนของรูบี้ทำลายอวัยวะภายในที่สำคัญหลายส่วน ลีฮาวีออสวอลเสียชีวิตในเวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาที ชายผู้เป็นศูนย์กลางของปริศนาทั้งหมดได้จากไปแล้ว โดยที่ยังไม่ได้ให้การใด ๆ ในศาลเลย ความลับทุกอย่างที่เขาอาจจะมี คำถามที่ว่าเขาทำเพียงคนเดียวหรือไม่ มีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ทั้งหมดนี้ได้ตายไปพร้อมกับเขาแล้ว ส่วนแจ็ครูบี้ผู้สังหารออสวอลอ้างว่าเขาทำไปเพราะความโกรธแค้น และต้องการให้แจ็คกี้เคนเนดีไม่ต้องกลับมาที่ดัลลัสเพื่อขึ้นศาล แต่คำอ้างนี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งทฤษฎีสมคบคิดที่กำลังจะตามมาได้ การตายของออสวอลทำให้เกิดสุญญากาศครั้งใหญ่ในการสืบสวน เพื่อยุติข่าวลือและความสับสน ประธานาธิบดีคนใหม่ ลินดอนบีจอห์นสัน ได้จัดตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาสอบสวนเหตุการณ์ทั้งหมด ที่รู้จักกันในชื่อ คณะกรรมการวอร์เรน โดยมีเออร์วอร์เรน ประธานศาลฎีกาเป็นประธาน หลังจากใช้เวลาสืบสวนเกือบหนึ่งปี รวบรวมพยานหลักฐานมหาศาล คณะกรรมการวอร์เรนก็ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการในรายงานความยาวกว่า แปดร้อย หน้า ที่เผยแพร่ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบสี่ ข้อสรุปหลักคือลีฮาวีออสวอลด์คือมือปืนเพียงคนเดียวที่สังหารประธานาธิบดีเคนเนดีและยิงเจ้าหน้าที่ทิปปิด และแจ็ครูบี้ก็ลงมือสังหารออสวอลด์เพียงลำพังเช่นกัน โดยไม่มีการสมคบคิดใด ๆ ทั้งสิ้น แต่รายงานฉบับนี้แทนที่จะปิดคดีกลับสร้างคำถามใหม่ๆ ขึ้นมามากมาย โดยเฉพาะทฤษฎีกระสุนวิเศษ ที่อธิบายว่ากระสุนนัดเดียวสามารถสร้างบาดแผลได้ถึง เจ็ด แห่งบนร่างของเคนเนดีและผู้ว่าการคอนนาลีซึ่งฟังดูไม่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งสำหรับคนจำนวนมาก แม้ว่าข้อสรุปของทางการจะพยายามปิดคดีนี้ไปแล้ว แต่คนอเมริกันส่วนใหญ่ไม่เชื่อเช่นนั้น การที่ออสวอลด์ถูกปิดปากอย่างอุกอาจกลางสถานีตำรวจ โดยแจ็ครูบี้ผู้ซึ่งมีสายสัมพันธ์ที่น่าสงสัย มันดูเหมือนการจัดฉากที่สมบูรณ์แบบเกินไป ทฤษฎีสมคบคิดจึงถือกำเนิดขึ้นนับไม่ถ้วน บางคนเชื่อว่า ซี ไอ เอ อยู่เบื้องหลัง เพราะเคนเนดีต้องการลดอำนาจของหน่วยงาน บางคนโทษกลุ่มมาเฟีย บางคนโทษ เค จี บี หรือแม้แต่รองประธานาธิบดีจอห์นสันเอง ในเวลาต่อมา คณะกรรมการของสภาผู้แทนราษฎร เอช ซี เอ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ได้สรุปผลการสืบสวนที่ขัดแย้งกับคณะกรรมการวอร์เรน โดยระบุว่าเคนเนดีน่าจะถูกลอบสังหาร อันเป็นผลมาจากการสมคบคิด และอาจมีมือปืนคนที่สอง ตัวตนของลีฮาวีออสวอลด์จึงยังคงเป็นปริศนา เขาคือชายผู้สับสนทางอุดมการณ์ที่ต้องการสร้างชื่อให้ตัวเอง หรือเป็นเพียงแพะรับบาปในเกมการเมืองที่ใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้ หลายสิบปีผ่านไป คำตอบที่แท้จริงก็ยังคงถูกซ่อนอยู่ในเงาของประวัติศาสตร์